ต เต ภุมาจยันตุ เทวาชรธรวิสเมยะขะคันทัพ พนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิ วะระวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธรรมัสสวนกาโลอายัมภะ ทันตา ธรรมัสสวนกาโล อายัมภะ ทันตา ธรรมัสสวน กาโล อายัมภะ ทันตา
เออ เออ ขอ อัญเชิญเทวัน หกชั้น ฟ้า จงลงมาชูช่วย อำนวย ผล ขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากล จงมาดลชูช่วย อำนวย ชัย ขอ อัญเชิญองค์อิน ปิ่นดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถาน วิมาน ใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้า มาไวๆ เพื่อจะได้รู้เห็น เป็น พ ยาน ขอ อัญเชิญเทวัน หกชั้น ฟ้า จงลงมาเป็นเกณฑ์เป็น ปฐม ครั้นว่าได้เลิกดี ที่อุดม เป็นปฐมมงคลเลิกให้เบิก ชาย สิโรราบกาบกมบังคมไว้ แด่ท้าวไทยเทวะบน สวรรค์ ขอเชิญท่านเสด็จตรง ลงมาพรัน เป็นมิ่งขวัญในระหว่างกลาง พิธี ทั้งพระภูมิเจ้าที่บ้านนี้เล่า ข้าพระเจ้าขอ เชิญมา นา บายสี อีกทั้งผีปูดยาตา อีกทั้งผีเรือนผีเยา เจ้าจง มา ได้มารู้มาเห็นเป็นพยานในงานด้วย จงมาช่วยปกปักและรักษา พรุ่งนี้พ่อนาคนั้นจะบรรพชา แด่องค์พระสัมมาสัมพุทโธ โพธิญาณ มีบายสีเก้าชั้นท่านเตรียมไว้ พร้อมผ้าไตรสังฆาติบ ริขาร ชาย ขอเชิญคณะดนตรีปี่พาทย์บรรเลงเพลงสาธุการ
โหสักหน่อยที่สุลาเอ้ย พระ สวา ทั้งคุณอากาศคุณอักขระสอนไทย
พระภูเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางไหวแม่ อย่านางที่ในป่าใหญ่ ไหว แม่โพศพแม่ธรณีแม่คงคาแม่อัคคี แม่พระพายไหวคุณมารดาที่เมตตาปกเกตคุณครูนักเทศและทุกองค์ไป กูพักรักจำในกูพรำผู้สอนได้เกี่ยวเชิงกอดอย่าได้ขาดหายองค์เทพทั้งสิ้นทั่วแผ่นดินแผ่นฟ้านอจงเสด็จลงมา อวยพรชัยเออ
จง เสด็จนา ลงมา อวยพรชัยขออัญเชิญพระสัมมา สัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้า เหนือผมขออัญเชิญ พระพรหม มาอยู่บาซ้ายขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่บาขวา
สังวานขออัญเชิญพระกาเป็นกองดวงใจ
เอ่ยช่อ มากอบแม่ดอกลำไยเชิญมา ไวไว สู่งาน พิธี สิบนิ้วพนมขอ ก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ ฤาษี ผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมี มนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานและเมืองพิจิตร ใครถูกสะกิด ขอให้ลุ่ม หลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงง กราบหลวงปู่คงลงละจะงาม เสกสรรมนต์ครั้งให้ดังสักที สิบนิ้วพนมขอ ก้มลงกราบแทบบาทพระแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมือง จองโชคดี แม่น่าจะตบมือสักหน่อย เพราะว่าโยม เกะกันมิวสิกเรามีอยู่ข้างหลังนะ
เป็นไรครับ
อ่า เสียงไม่ค่อยดีโยมตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองถึงวันที่สิบสองนี่
เป็นยังไงครับ มีงานบวช
โยมเสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ปกติจะดีกว่านี้ เสียงจะดีหรือไม่ดีโยมก็อยู่ที่โยมมันเนาะ ใครเนาะจะเป็นคนโชคดีคนแรกใบแดงใบแรกเนี่ย มีสองพานหรือหมอ สองพานใช่ไหม
ครับ
อ่าวันนี้ถ้าหากว่าใครไม่ใส่สองพานแล้วก็คนจน <laughs> เอาโยมคนแรกใครจะเป็นพ่อนาคเป็นเศรษฐีคนแรกสองพานนะพ่อนาค <laughs> มาสององค์มาสอง
จะเป็นการลำเอียงใช่ไหมครับ
นั่นนะที่หาบน้ำมันหาบก็แป้งเดียวได้ซะเมื่อไหร่เรานะเขาไม่ได้เรียกว่าหาบถ้าจะหาบมันต้องใส่ให้เต็มสองกระแป๋งมันถึงจะไปได้นะ เดี๋ยวแนะนำตัวให้ญาติโยมรู้กันสักหน่อยนะโยมเนาะก็ไม่ใช่หมออาชีพอาชีพอะไรหรอกปีกายนี้ทำหมดปีเลยโยมนะ ไม่ใช่ทำแล้วไม่ได้เอาไปไหนแล้วโยมส่งรถหมดนะร้องเพลงเสียงแจ๋ว เจ้า ใส่สองพานนะคุณแม่เอาเอาไว้ทางโน้นพานไว้ทางโน้นเอาพานไว้ทางโน้นอืม อ่าพานไว้ทางโน้น อืมนั่นเชียวขอให้เป็นเศรษฐีคนที่สองนะ ยี่สิบบาทก็เอาไปสักพันสอง ยี่สิบบาทให้พันสองงวดเนี้ยนะ หมอที่นั่งอยู่ขวามืออาตมานี้ชื่อว่าพัชระหรือว่า ชื่อเล่นว่าสู้นะเป็นลูกศิษย์ลูกหา ในขณะนี้กำลังเรียนอักษรศาสตร์ปีที่สองที่มหาวิทยาลัยนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกนะ ใครอยากจะ สร้างคนดีเรียนเก่งไว้นั่นเป็นประวัติของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาเอกเป็นสังฆบิดรของสงฆ์ทั่วไปอยู่ในยุคนี้นะ ก็จะได้กล่าวพุทธประวัติ ขออภัยโยมใส่แก้วมันช้านะ <laughs> มันเสียรสชาติหมดนะมันจืด <coughs> นางหลับ สนิท นานิมิตฝันเป็นอัศจรรย์ เหลือที่สุดนางฝัน ว่านางนั้นไป เที่ยวป่าละพบช้าง งีงา สง่าราศี ผิวเผือกขาวผ่องละเมินปุย สำลีเดินเข้ามาหา เทวี ในไพร พนาง
นำดอกบัวเอามา ถวายเป็นดอกบัวใหญ่ ครบทั้งห้า เนื้อความในฝันสิริมายาละแม่ก็ยื่นหัตถ์ขวา รับดอกบัวได้ดอกหนึ่งมาไว้ในกร กลิ่นเกสร หอมไปทั่ว นางแกะกลีบของดอกบัวก็นับดู จนทั่วก็แปดสิบพอดี
เกสรบัว ได้กล่าวชัน เท่าเท่ากันกับวาสนาของชิน นาตี อายุ พระองค์ละแปดสิบ พอดีนางจอมเทวีจึงนึกแปลกใจ สนั้นร้ายหรือดี
สมเด็จสิริสุนโท ธนะเมื่อได้ฟังว่ ธา จะไปทางไหนให้ระวังใจมา ใจเนื้อใจยา ระวังมากนะ ได้อย่างเท้าเดินรำเดินยาตา ระวังยายายาให้นมโต